พูดถิ่นผู้ถิ่นก็จะกดปัดกันแล้วตื่นเต้นมากครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ที่เราได้จัดเป็นที่พิกิบ The First Fan Meeting นะครับผมลิปแอนด์กลิตเตอร์ครับที่ Paragon Hall ครับก็เริ่มขายบัตรจริงๆวันที่28เดือนนี้ครับทำไมเรื่องเราเลือกทีมเป็นทีมนี้เป็นทีมกลิตเตอร์คือจริงๆเราเราคิดกันหลายรอบมากว่าเราจะมาทีมอะไรกันเราคิดแบบไปไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่จริงๆแบบ เหมือนเราเราก็มองสะท้อนกลับมาว่าจริงๆแล้วแฟนมิตรครั้งนี้เราอยากทําให้ใคร uh huh. เราพี่เลยรู้สึกว่าโอเคโจทย์มันมาอย่างนี้พี่รู้สึกว่าจริงๆแฟนมิตรครั้งนี้พี่ตั้งใจทําให้แฟนๆทุกคนเลยจริงๆ uh huh. คือเรารู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันครบทุกคนหลายๆที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย uh huh. บางครั้งเราไป แต่ละงานแต่ละงานบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็เหมือนแบบเราอยากให้เขามาเจอเราจริงๆแล้วก็สะท้อนมุมมองความเป็นตัวเราจริงๆออกไปด้วยครับในแฟนมีครั้งนี้ก็เลยเป็นลิทแอนด์กลิตเตอร์เพราะว่าตัวจริงๆกลิตเตอร์เนี่ยมันก็จะมีความไ right ร้มีความชายนิ่งใช่ไหมครับผมแต่จริงๆมันคือการที่แสงอะมันสะท้อนกับในตัวกลิตเตอร์ตรงนั้นมันก็เลยสะท้อนกลับไฟอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนความสุขที่เราก็ได้รับมาแล้วก็เราก็ได้รีเทิร์นกลับไปให้ทุกคนด้วยในพลาสต็อกโชว์มันหนักหนุนแควร ครับผมเป็นเป็นอยู่ภายใต้พี่กิจเอ็นเตอร์เทนเมนต์ด้วยครับเราก็ต้องดูแบบหลายส่วนหลายอย่างด้วยทั้งโปรดักชันทั้งทั้งตัวสถานที่ทั้งตัวคอนเซปต์งานแล้วก็ตัวแบบอะไรต่างๆในงานทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยก็เราก็เราก็พยายามทํากันอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆครั้งเนี้ยเราเราอยากจะพยายามยัดทุกอย่างใส่ทุกอย่างแบบให้มันแบบจัดเต็มไปเลยทีเดียวครับกี่ชั่วโมงครับจัดเต็มกี่ชั่วโมงประมาณ18ชั่วโมงเนอนก็ได้ขีดเงกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงพี่เบลกี่ชั่วโมง ชระมาณองตวองชั่วโมงกว่าเออท่ชวนมีจะมีนัดเซอร์จะเป็นแฟนไหว่าเขาอยากเขาอยากอหไรอะไรในตัวเราเขาอยากเห็นอะไรในตัวเราอันนี้ก็ไม่รู้เข้ใจตรงนี้บอกหน่อยากเห็นอะไรอยากเห็นอะไรคะอยากเห็นหนูเชยชยก่อนทั้งโชว์ก็จะเป็นพีพีมายืนเฉพีมายแล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆม่ที่จริ่จริงหลายๆอย่างเี่ยแรับผมมีอะไรใหม่ๆมีมีมีเซอร์ไพเต็มเลยนัโชว์ท่วนไหมครับพีพีค่ะ นับโชว์ท่วนไหมที่มันจริงๆมันมีหลายพาร์ทมากในโชว์ครับผมอยากให้รอติดตามดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราสปอยเลยมันก็จะไม่สนุกซิงลที่หลายคนคาดหวังก็คือเรื่องชุดออมเยอแล้วนี่มั่นใจแน่นอนคือเตรียมไว้ก่อนนะเตรียมไว้ก่เตรียมไว้แต่ปีแล้วแล้วเตรียมไว้กี่ชุดคะไระดูคอสตูมกี่คนเราก็เราเราดูงานก่อนครับผมแบบรอดูแบบโชว์ที่มันไฟนอลมาแล้วจริงๆว่ามันเหมาะสมจะกี่ชุดแบบเพลงละชุดก็ไม่ไหวไง แต่ดูเราก็มีสแตนบายรอทุกชุดก็ก็พร้อมอยู่แต่ละชุดก็คือแฟนๆไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมครับก็ลิทแอนกลิตเตอร์ก็อาจจะมีความวิงวิงอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นคอนเซปเต็มที่แซบไหมอันนี้รอดูดีกว่าครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะ็นกดดันเป็นคนคาดหวังกอหคายคนคาดหวังกับเราเยอะก็กดดันไหมก็กดดันครับผมก็เหมือนหลายๆงานเราเราก็พยายามทำกันบ้านให้ดีที่สุดด้วยครับผมสำหรับแบบ เรื่องคอสตูมเราก็ดูตามความเหมาะสมด้วยดูตามตามเพลงตามตามสิ่งที่เราต้องต้องสื่อสารในโชว์นั้นๆด้วยครับผมก็อาจจะมีแซบบ้างน่ารักบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ปนปนกันไปครับยังพอจะจัดอย่แบบมีเรามีคิดไหมว่าจะต้องเตรียมสแตนบายไว้สักสิชุดดีกว่าเผื่อไว้10ชุด10ชุดไม่พอหรือเกินไปเกินแล้วชุดเกินแล้วปกติก็แปลว่าห้าหกชุดเองนะแต่นี่คืองานเยือนนะอันนี้คือตอบเพลงนะครับผมครับผม ก็จริงๆก็แบบเตรียมเตรียมไว้พอสมควรครับอันนั้นในพาร์ทของเพลงแบบ่มันจะต้องแค่ไหนเราจะเพลงเราเราเพลงอื่นที่เราจะเลือกมาเพลงใช่ไหมคบก็ก็เรื่องเพลงก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่แบบเลือกยากอยู่เหมือนกันเพราะจริงๆมันมีหลายๆพาร์ทมากมันก็ขึ้นอยู่กับโชว์ด้วยว่าจริงๆแล้วเรากําลังโชว์อะไรอยู่เรากําลังแบบจะต้องการสื่อสารอะไรเหมือนที่พี่บอกอย่างเงี้ยครับผมก็เพลงเยอะพอสมควรครับแบบเยอะเยอะเลยแล้วก็ที่จริงมีมีแบบ มีสเปเชียลเกสต์ด้วยอ่าจะถามเกสต์เลยดีอ่ะกี่คนเกสต์ครั้งนี้กี่คนที่คิดว่าจะต้องหวดเต็มที่เตรียมไกี่หลอดได้ไหมอ่ะไม่นะบอกกันหน่อยหรือี่าข้างจำนวนคนอาจจะเบน่งคนกี่คนหนึ่งสามสี่สี่ามสี่คนหรือว่าหนึ่งในนั้นมีคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนนั้นหนึ่งในนั้นก็ต้องมีคนพิเศษเป็นเพราะว่าสเปเชียลเกสตไงครับผมกลัวกดบัตรไม่ทัน ่ยังไม่รู้เลยจะขายหมดหรือเปล่าเนี่ยเสี่ยงอ่ะเขาต้องที่สมงตินะว่าถ้ามันถ้ามันแบบแป๊บเดียวหมดแล้วมันจะต้องเพิ่มรอบเลยต้องเพิ่มรอบไหม standby แค่ไหน standby รอบสองไหมก็ถ้าสมมติหมดจริงๆก็ก็ก็คิดว่าน่าจะเพิ่มรอบครับก็พร้อม s t a n บายอยู่แล้วใช่ไหม s t a n บายรอแล้ว ตีมิ่งหรอครับจริงๆยังยังไม่ได้ไฟแนลกันที่จริงรอติดตามดีกว่า,ราครับอยากอยากพูดแบบให้มันเคลียร์ไปเลยทีเดียวดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบถ้าแล้เราชายเดี๋ยวเดี๋ยวเราแถลงผ่านตัวโซเชียลมีเดียของพี่พิภิริตเลย มันมีบัตรราคาพิเศษด้ืว่ามีความพิเศษยังไงบัตรราคาตัวอย่างท่อธิบายตรงนั้นเจริงๆตัวตัวบัตราาราคาพิเศษเนี่ยเราตั้งใจทากันมากเราคุยกันหลายรอบมากเรื่องเรื่องบัตรราคาแบบบัตรพิเศษเนี่ยนะครับผมจริงๆมันมีทั้งเป็นสเปเชียลบ็อกเซตที่ที่ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็นของที่ตัวเพียงเพียงอยากได้เลยจริงๆมันบ็อกเซ็ตเนี้ยมันเหมือน เป็นบ็อกเซตที่ไม่มีขายด้วยนะครับ <blind. S 1> ในเมอร์เชนดิสในงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีขายบ็อกเซตนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความพิเศษจริงๆท,ที่ทุกคนจะได้ไปด้วยครับผม mm hmm. แล้วก็ <laughs> อะไรหลายๆอย่างในในในตรงนั้นที่ที่เราประกาศไปแล้วอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามดูรายละเอียดได้ครับว่าความพิเศษมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆรู้สึกไงพอมีข่าวมันก็มีข่าวมาว่าอแพงแรงเลยแพงคักเลยดราม่าโซนสีทองดราม่าโซนสีทองก็จริงๆอยากเราเราตั้งใจจริงๆแบบแบบอยากอยากให้ทุกคนรอไปดูจริงๆครับผมก็ยังไง คือจริงๆพี่รู้สึกว่าเราเราคุยกันหลายรอบจริงๆใน,นใน <ๆ S 1> ในงานอะไรเงี้ยกับสำหรับทีมงานเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอรอติดตามดูจริงๆในโชว์ดีกว่าครับผมแล้วก็ของพิเศษต่างต่างที่เราให้เงี้ยเราก็ตั้งใจทาจริงจริงแล้วเรารู้สึกว่าตัวพีเองพีพีพก็สำหรับแฟนมีทางนี้เราเราพยายามมากๆเราใส่ทุกอย่างลงไปจริง <ผม S 1> <ๆ S 2> คริงคุ้มค่าแน่นอนแน่นอไม่ดีคุ้มค่าแน่นอนไหมมันมันขึ้นอยู่กับคนเลยอย่างเงี้ยจริงๆแบหลบแล้วแต่คนดูอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าแบบ คุมไม่ไม่คุมไม่อะไรแล้วแต่ทุกคนเลยครับผมแต่สําหรับเราเราเต็มที่มากๆตกใจดราม่าที่เกิดขึ้นดราม่าเรื่องเรื่องบาดใช่ไหมครับก็จริงๆพี่ว่าก็ก็มันก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลของแต่ละคนไปอะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแบบมันก็เป็นเป็นเป็น มุมมองของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มาสิ์ไปห้ามอยู่แล้วคือเราเตรียมพร้อมที่จะรับดราม่านี้ก่อนหน้าอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆเอาจริงๆหนูก็ไม่เตรียมพร้อมจะรับดราม่าอะไรที่หนูก็ไม่เตรียมพร,มร้ามาอมนะพี่แต่ว่าที่จริงถ้ามันเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรครับผมเราวก็ค่คอยๆแก้กันไปแล้วก็จริงๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ให้เรียนรู้กันครับแต่คนที่ตรงโซนสีทองก็คือจะได้เต็มอิ่มกับมพิเศษที่เราจะต้องจุกมีกี่เลยมีกี่ที่เยอะขนาดมีกม่ยี่มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะ้างนิดเดียวใช่นิดเดียว เป็นเลยครับมีน้อยมากมากเขาตัดปีแย่งชิงกันแล้วนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาจะไปกันหรือเปล่าไปประกาศล้กันประกาศแล้วกันครับผมก็ วันที่28มกราคมนี้นะครับผมก็จะขายแล้วนะครับสำหรับพี่พีกิจ The First Fan Meeting ่งเอลิ Glitter นะครับผมที่ The Ticket ใช่ไหมครับเดือดคคอนเสิร์ตเอาใหม่ห้าสี่สาต่อเอาใหม่เลยตั้งต้นห้าสี่สามต่อฮะตต้นเลยกวันที่28มกราคมนี้นะครับผมก็จะเปิดแล้วสำหรับพี่พีกิจ The First Fan Meeting นะครับ l อลิทแอนด์กลิครับผมที่ The Concert นะครับผมสามารถไปกดจองกันได้เลยครับพี่พีประชาจะมีเดรสโค้ทนะคะ เดสโค้ดเหรอครับผมเราประกาศเดสโค้ด hmm. ยังอ uh yeah, oui, uh ่ะ huh. ย like exactly. ังยังไม่ได้ประกาศจริงๆใส่ใส่อะไรก็ได้มาเจอกันก็ดีใจแล้วใช่แค่มาเจอกันเราก็สุขว่าแบบขอให้บัตรขายหมดละกันเออที่จะเปิดรอบสองพี่โอเคโอเคขอบคุณนะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันนี้เสร็จกาลอันนี้พี่ไปทาง